สามสอง action เรียบร้อย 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 เรียบร้อย
อี พี สามผ่านไป อี พี สี่ต่อเลยเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นสักทีกับว่าวพ่อเจมส์กับน้องเจฟเนี่ยแม่สาวบอกเลยว่าการที่พ่อเจมส์ทำว่าวใหม่ให้น้องเจฟครั้งนี้ไม่ได้มีต่อแค่ อี พี สี่เท่านั้นแต่ อี พี ห้ากำลังจะตามมาและทุกๆ อี พี ของพ่อเจมส์กับน้องเจฟนั้นในการทำว่าวมันจะต้องเกิดเรื่องทุกทีเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ลูกน้องคทาทองมันจะมีวิธีแก้ไขยังไงเมื่อเรื่องมันเกิดถ้าใครได้ดู อี พี สามต่อจากคลิปที่แล้วนี้ก็จะรู้ว่าพ่อเจมส์กับลูกน้องคทาทองเนี่ยเอาว่าวอันใหม่ของน้องเจฟมาปล่อยแล้วมันก็ตกค่ะและครั้งนี้พ่อเจมส์กับไอ้ลูกน้องคทาทองก็ได้เอาว่าวไปซ่อมแล้วก็มาวิ่งอีกอะไรแล้วแล้วแล้วหัวทิ่มไปอีกแล้วโอ้ยแม่สาวเห็นการทำว่าวของพ่อเจมส์แต่ละครั้งนั่นก็เหนื่อยใจจะแย่แล้วที่แย่ไปกว่านั้นนั่นก็คือการปล่อยว่าวของพ่อเจมส์แล้วหัวมันทิ่มสักลงไปในรูละแหงนี่แหละเอาแล้วเอาแล้วทีนี้ลูกน้องคทาทองถึงก็น่าเสียเลยทีเดียวเชียวบอกลูกพี่จะเอายังไงดีเราจะได้เอาว่าวไปวิ่งที่พิจิตรไหมลูกพี่บอกเดี๋ยวลองปล่อยอีกสักครั้งเฮ้ยลูกน้องเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วลูกน้องบอกเอาเอาไงก็เอากันโอ้โหแม่สาวบอกเลยนาทีนี้คือนาทีหนีตายของไอ้ลูกน้องคทาทองแหละว่าวไม่เสียบหัวมันก็บุญแค่ไหนแล้วพลิกตัวหนีแทบไม่ทันแน่ไอ้ลูกน้องก็ตะโกนถามลูกพี่สรุปมันเป็นที่ตรงไหนแน่มันผิดพลาดตรงไหนลูกพี่บอกเอาละเอาละเดี๋ยวเรามีวิธีแก้และและและวิธีแก้ของพ่อเจมส์อย่าบอกกับแม่สาวนะว่าเอาฟางมามัดเป็นแขนว่าวไอ้ยาพ่อเจมส์บอกเอาเถอะนะเชื่อพ่อเจมส์อีกสักครั้งมันน่าจะหนักข้างนู้นและเบาข้างนี้แหละอ่ะอ่ะแม่สาวเชื่อก็ได้ครั้งนี้มันน่าจะขึ้นจริงๆแหละแอะแอะตกอีกแล้วพ่อเจมส์บอกไม่ไม่สิอย่าเพิ่งเสียงดังไปมันน่าจะหนักเกินไปเดี๋ยวเราเอาฟางออกนิดนึงแล้วก็ลองปล่อยดูครั้งนี้ยังไงก็ขึ้นแน่ๆและแม่สาวจะขัดใจสองคนนี้ยังไงก็เมื่อลูกน้องคทาทองมันรู้เห็นเป็นใจกับลูกพี่มันนี่นะแม่สาวก็เลยต้องตามน้ำไปถึงหัวหน้าช่างเจฟเขาจะลาออกจากวงการว่าวแล้วก็เถอะทุกคนอาจจะแปลกใจแล้วสิว่าทำไมครั้งนี้หัวหน้าช่างเจฟไม่มาให้เห็นหน้าเลยก็เพราะว่าเขาออกจากวงการว่าวไปแล้วเขาเบื่อพ่อเจฟกับลูกน้องคทาทองเต็มทน เอาอีกแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วทีนี้ไอ้ฟางที่พ่อเจมมัดติดแขนว่าวมันดันหลุดว่าวที่พ่อเจมมัดฟางขึ้นไปมันก็ขึ้นดีแหละดันฟางหลุดลงมาได้โอ้ยทีนี้ก็หมุนเป็นลูกข่างเลยทีเดียวเชียวแม่สาวก็สั่งให้เลิกเลิกหมุนเชือกว่าวเก็บอย่างไว